ครับ อ๋อน้องได้ท่าไหมสรุปโอเค เข้าแล้วนะ เฮ้ ไปไปไปเฮ้เฮ้เฮ้ สุดยอดเลย ขอบคุณนะฮะขอบคุณนะฮะ
พี่ก็มาดีนี่นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไปมึงอ่ะไป เฮีย
ก็มาดีนี่นะคะสวัสดีค่ะ
ไอ้อย่าเลย มึงไปขึ้นรถมึงอยู่ฝั่งนู้น รถมึงอยู่ฝั่งนู้น
มึงกับรถโดนไหม
ใครบ้าใครบ้า
หวานนะมันตรงนั้นลังกระบะไปหยุดไหมไปมองว่ามันดีทุดเลยตอนนี้ไปเหยียดแม่พลังกระบะ
พี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก็มาดีนี่
ไอ้อย่าเกตโอ้โหมึงไม่ต้องมาเลยทีหลังนั้น
เกต
เกตมึงแต่นี่เด็กขึ้นมึง
ไม่เอา
มึงบ้าไหมเราข้างหน้าเต็ม หนังลังบิลลี่ไปพามันมา
พี่
มา
ไม่เอา
มีเพื่อน มีเพื่อนมารถเครื่อง มึงมีเรื่องคนทุ่มเพื่อน
เดี๋ยวเราเจเราอยู่ไหนเราเจอยู่ในบ้าน
โลเจเราอยู่ในเปาฮอนเพราะฉะนั้นเพยครับ
เพื่อนกำไม่ได้เราเจเราอยู่ในบ้าน
เราจะ
เปิ้ลเลย เปิ้ลเลยมีเราเจเราอยู่ ยังขั้นกัน
เออเหยียดแม่เปือนท่ามึงอยู่แต่รถกูวะ
ไปก็ขึ้นเกตพวกกู
เฮ้ย
เกตมึงอายุเลยแต่ว่าชื่อกับพันนี้
ช่วยนางข้างหน้าที่คนนะ
ใครไม่ให้นางก็
โอเคตาย
ดานมึงไม่ใช่มารถยนต์
ไอ้ยามึงอย่าไปล็อกคอแกตาพิงไปข้างล่างเออแล้ว
ใช้บอลลูนหนังล่างอ่ะ
เขารำคาญมึง ไอ้ยา
เอา
วู้
บ้าปิ๊กนกโหล
เข้ามาดีนี่พี่
ท่านอันน้ำอะไรพวกนี้ดิ เจ็ดแม้เอาตัวเองให้รถตะกัวมึงอะ
แม่งไอ้ยี่ไปขายห้องเลยนะ
เป้านี่มาที่
มึงอย่ามึงก็ไปละ
นี่นะเอาเจรถก่อนเจรถก่อน
มึงรู้ไหมว่าทีมงานมึงเทมาด้วยกันนั้นเมาเม็ดเลย
อุ้ยอุ้ย อันนั้นนั่นนั่นเหรอ
เจ็ดแม่ทางให้เด้งตะกัวอย่าไปซื้อซ่ามันนะพี่นัน พี่ช็อกเฟมึงได้กินเหรอ
มาเลยดินั่ง ทุ่มเพื่อนเย็นแม่เพื่อนนางระมึงอยู่รถยนต์
จริงเหรอ
ไม่ใช่รู้ก่อนครับปื้อรถมึงอีง่ายครับกลับไปกันของมึงกันของอีแกจอดไว้เนี่ยไม่ต้องไปหรอกนะกลับบ้าน
เออเจ้าเราจะกันมา
อุบาท มึงไม่ต้องมาเรียบแล้วเถียงกันนี่นะ
สาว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 
มึงเปรตตั้งแต่อยู่ในแดงยันยันโอมาเลยมึงไหว้ทุกคนปึ๊ด กูนะตัวจ้ามึงตกประนามแมน
ใช่
มึงตุ่มเพื่อน
ไม่สูง ไม่เลยไม่ไปถึงโลกแล้ว ในรอดนะคะเร็ว
ไอ้ไม่ของเกตว่าเปิดเองมั่งปิดเองมั่งไงไม่รู้วะ
เกตไปลงไปถึง
พาไปที่
มึงขายได้มึงขายได้ออกไปกัน
ไม่กลับบ้านกันเลย
ไปไปไป
เราไม่รอจักกัน เรานี่ ฮะ
ไม่เบื่อลุงก็เป็นนี่
ฮะ
เบื่อลุงก็เป็น
ไปเลยมึงเดินตามร่างเข้าไปเลยไป
เราเกินกันเลย
ไม่แก้มดำเป็น
พ่ออยากเยอะแต่เราเองก็อยู่แล้ว
โอ้ไอ้เหี้ย
ไปก่อนไปก่อน
ไม่เบื่อลุงก็ยิงกัน
ไปก่อนเดี๋ยวนะแป๊บ
ไปเลย
ไป ไป
อยู่ตรงนี้เลยไปไหนหรอ
ว่าไปก่อน
เอว
เกต เกต
ไม่ ช่วยก่อนนะ
เอ้ยอย่ามายุ่งกับเรา
ช่วยก่อนเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
อีลุดเร็ว เดี๋ยวช่วยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไปก่อน
มึงเปียไม่แล้วเกต สำหรับวันนี้เป็นไงบ้างครับ
กูไม่ช่วยอะไร
มาเลยมาทีหลัง
รู้ไปสิ
เดี๋ยวคุยว่ากัน ไป คนเต็มเลยนะฮะ ทุกคนคือเมาหมด
ของเท้าก็ต้องมาอิว
สำหรับวันนี้นะครับตาย3นะครับอีเกกับอีเอกายนะฮะ ไม่รอดเลยจริงๆ คนเมาก็ต้องนั่งข้างหลังนะครับ
ระไหม
ไปพาไปตาพาไปตา
อย่าละได้หน้าเองนะ
เฮ้ยพาไปเดี๋ยวกายฮึบก่อนฮึบก่อน เดี๋ยวอย่าพึ่งกาย อย่าพึ่ง สำหรับวันนี้นะครับก็คือแต่ละคนคืออาการหนักมาก อ้วกกันแบบ นึกออกปะเด็กเล่าเข้าไปแล้วแบบอ้วกอ่ะเสียดายตายโหงเลย
อะไรเดี๋ยวเป็นพวกเป็นห่วงเดิน
คนเมาเลย
เข้าใจไหม เข้าใจไหม
เออเข้าใจ
ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวลงซี่เยทาวังแน่เพราะว่าสัตว์โกงอีนี่ลงไปอยู่ในที่เยทาวังแน่นอน
อะไรไม่
ลูกกันจ้าลูกไปจะไป
มอยแต่นอน
ไม่อีหราจะมายุ่งอะไรเราอีหราตรงนี้
แล้วเป็นรักแล้วไหม
ไม่ราที่โดนมายุ่งอยู่ตั้งเลยไม่ราที่ตอนนี้อีหราอยู่อย่าไปจ้า
เฮ็ด stop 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 ก่อน เกต โอเคไหม โอเคไหม
กันมู
เป็นว่า ไอ้คือเป็นวัด
ไอ้มาเหยียดแม่นะแต่โอ้เหยียดแม่โบมาไอ้เป็ด
หลังมาก
เอาละ เอาพ่อมองกัน
ไปเลยไปได้แล้ว
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ไม่งั้นมีเลือดแน่นอน สักเดี๋ยวอีนัว ปีนั้นสักเดี๋ยวสัตว์โกงสีสีถาวังทั้งอีเพลตนี่พลัดลงสีสี